เอาละครับก็สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Semicolon Gamer ก็ห่างหายไปนานเนาะเนื่องจากติดธุระอะไรด้วยก็เลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย ลงไปช่วงนี้ก็กลับมาก็อย่างเช่นวันเนี้ยคอนเทนต์ที่ ผมจะมานำเสนอนั้นก็คือน่าจะเป็นเรื่องของระบบกองเชียร์ซึ่งวันนี้ระบบกองเชียร์ดียังไงเพิ่ม stat ยังไงแล้วก็ควรเลือกแบบไหนลงแล้วก็วันนี้ จะมาสอนหากองเชียร์แล้วก็ buff กองเชียร์ให้มันขึ้นมากที่สุดนะครับก็สำหรับวันนี้ก่อนจะไปรับชมวิดีโอดีๆนั้น
วันนี้ผมมีบริการดีๆมาฝากเพื่อนๆกันกับบริษัทเติมเกม elasticshop ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือ mobile ราคาถูกสบายกระเป๋า รวดเร็ว และปลอดภัย การันตีจากผู้เข้าใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน ด้วยทั้งทางร้านเปิดมานานกว่า ห้า ปี พร้อมสร้างความมั่นใจด้วยทุนจดทะเบียนทางการค้าถูกต้องตามกฎหมาย มูลค่าสูงถึง สอง ล้านบาท เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า พร้อมทั้งยังมีบริการ ต่างๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย การันตีไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมแอดมินดูแลตลอด เปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด พร้อมทั้งทางร้านยังสามารถเติมเกมผ่านระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password บริการขายบัตร gift card ต่างๆ เช่น Google Play Razer iTunes อีกด้วย วันนี้ก่อนเราจะเข้าสู่เนื้อหาวิดีโอหลักนั้น อย่าลืมเพจจริงต้องมีติ๊กถูก Verify จาก Facebook นะครับผม หากนึกถึงบริการเติมเกมต้อง elasticshop อย่าลืมมาใช้บริการกันนะ
อ่ะเอาละครับก็กลับมาสู่ช่วงของเนื้อหาสำคัญวันนี้ก็เป็นเรื่องระบบกองเชียร์เนาะก็จริงๆแล้ววันนี้ระบบของกองเชียร์นั้นนะ จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะ มองข้ามไปหรือบางคนอาจจะแบบไม่ได้สนใจอาจจะแบบเออเพราะว่าฉันยังไม่มีตัวทองฉันยังอัพดาวไม่ได้ฉันใส่ใจฉันใส่ใจได้แค่นี้ฉันทำได้แค่นี้ฉันพอใจละแต่หารู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วระบบกองเชียร์น่ะ มันคือเรื่อง passive status นะครับก็คือ ทั้งไอดีของคุณอะ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็น ต้องมีเพียงแบบแค่สามกองเชียร์ที่ดีที่สุดแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะกองเชียร์ เอส อาร์ หรือว่ากองเชียร์อะไรต่างๆอื่นๆก็ตามอ่ะ มันจะช่วยเรื่องของทีมคุณได้ดียิ่งขึ้นโอเคงั้นเรามาสู่ในเรื่องของกองเชียร์กันนะครับ กองเชียร์เราอ่ะจริงๆแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยมันใส่ได้สามใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ status ที่มันมีค่านะครับก็คือ มันมีผลต่อทุกๆอันเลยเนี่ยพวกเนี้ยกองเชียร์พวกเนี้ย โอเคอย่างแรกทำไมถึงบอกว่ากองเชียร์ทุกคนมีผลและมีเรื่องของ passive status ที่ดีขึ้นมากๆโอเคผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของ เอฟเฟกต์มันจะมีอยู่สอง เอฟเฟกต์เนาะก็คือเป็นเอ่อ active status กับเอ่อ development status เนาะก็คือ develop development หรือว่า status อะก็คือสถิติในการลงสนาม ซึ่งมันอยู่ในบรรทัดที่สองบรรทัดที่สองเนี่ยส่วนมากแล้วจากตัวที่มีมันจะเป็นค่าที่มันเป็นค่าเดียวกันเลย นี่เป็นค่าพวกเนี้ยที่เป็นค่าเดียวกันทั้งหมด โอเคในคราวนี้มันจะเป็นเรื่องของ เมื่อเรามีตัวละครกองเชียร์ตัวคนนี้ลงในสนามมันจะไปเพิ่มในสนามในในสนามให้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือ active status ก็คือจะเป็นเรื่องของการเปิดใช้สมรรถภาพนะครับก็ในส่วนของตรงนี้ มันจะทำให้ ไม่ว่าจะลงหรือไม่ลงมีส่วนเกี่ยวทั้งหมดนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ทฤษฎีนี้เป็นจริงให้ทุกคนเห็นกันในคลิปนี้เนาะก็คืออย่างแรกผมยังไม่มีเอ่อแล้วว่าตัวละคร กองเชียร์เป็นพวกนี้สามตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าถ้าเกิดผมแลกกองเชียร์พวกนี้ได้อะ เอ่อความต่างมันจะมีตรงไหนบ้างโอเคเดี๋ยวผมขอลองหาก่อนนะเบื้องต้น ร้านค้า โอเคผมยังไม่มีตัวนี้เนาะตัวนี้ผมยังไม่มีก็คือ ยูกินาริอ่าโอเคผมแลกมาสี่สิบเศษเลยโอเคผมแลกมาสี่สิบ นี่ผมน่าจะพอแลกได้ยี่สิบเศษ ส่วนต่อมาเรามาที่กองเชียร์นะครับ อ่ะตอนแรก base stat ของเราก็คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ้าบวกไปมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เอาลงในสนามเนาะ โอเค ทีนี้โฟกัสก็คือบทบทบุกเร็วบุกเร็วกับเซฟนะครับก็คือเดี๋ยวเราดูที่ค่าบุกเร็วหนึ่งร้อยหกสิบสามนะถ้าผมอัพไปปุ๊บ อ่ะดู status จะเปลี่ยนแปลงไหม หนึ่งหกสามนะครับเดี๋ยวเราพอบวกเร็วอีกอีกหนึ่งอ่ะบวกไปตึ๊บเห็นไหม ถ้าเป็นหนึ่งหกสี่ตัวไม่ได้ลงนะแต่ตัวเลขตรงโบนัสความเก่งเพิ่มขึ้นอ่ะบวกไปอีกเห็นไหม มันจะค่อยๆบวกมาซึ่งอันเนี้ยอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะมันคือเรื่อง active status เป็นเรื่องที่เรียกว่า ไม่ต้องลงอ่ะ ไม่ต้องลงสนามแต่ว่าคุณสามารถทำให้ทีมเก่งได้จากค่า base status พวกนี้ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่ากองเชียร์เราสามารถปั้นได้ทุกปั้นได้ทุกอัน ถ้าคุณมีเรียกว่ากลวยกองเชียร์เหลือครับอย่างอย่างของผมเองก็มีกลวยของกองเชียร์เหลือเหมือนกันตอนนี้ก็จะมาไล่ทำตัวละครทั้งหมดเพราะจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยผมก็ได้มาจากน้องใน Discord เหมือนกันแล้วก็ คอนเทนต์ของต่างชาติซึ่งผมว่าจะทำมานานละแต่ผมก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำสักที แล้วก็เรื่องของอนาคตต่างๆกองเชียร์จะมีเป็นกาชาที่ให้เรามากดเป็นตู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่โฟกัสและสำคัญเลยคือถ้าเกิดคุณอยากให้ทีมเราเก่งขึ้น ก็อย่าลืมนะครับว่ากองเชียร์ไม่จำเป็นจะต้องลงทั้งสามตัวเออไม่เออเรียกว่า เรียกว่าในเรื่องของเอ่อ active อะ active status อะเรื่องของตัวนี้ เปิดสมรรถภาพเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องเอาลง มันจะเอาไปบวกให้ในกลุ่มกองเชียร์แต่สถิติในการลงสนาม คุณก็เอาค่าที่เยอะที่สุดเอามาลงสนาม เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็คลิปวิดีโอเป็นคลิปแบบเรียกว่า สั้นๆ